แล้ว เจ พี เขาก็ไม่ได้เปิดอะไรในยานนี้ค่ะ แต่ว่า เจ พี และพวกเขาทุกคนอะรู้สึกเหมือนกันว่า คือมันผสมกันระหว่างความตื่นเต้น ความรัก ทำให้เขามีความรู้สึกอารมณ์ดี แล้วก็รู้สึกว่ายานอวกาศเนี่ยเรียกพวกเขา เรียกพวกเขาเข้าไปเพื่อที่จะอยู่ใกล้ๆ เจ พี เชื่อว่า ผู้คนทั่วไปก็น่าจะรู้สึกอย่างเดียวกัน ถ้าพวกเราได้เห็นยานบินนี้ เสร็จแล้ว เจ พี กับพวกทหารพวกเพื่อนๆ ก็ออกมาแล้วก็อยู่ในห้องนั้นน่ะสำรวจอยู่ประมาณ สามสิบ นาที แล้วเขาก็เดินไปต่ออีกห้องหนึ่ง ปรากฏว่าเจอห้องสมุดที่ใหญ่มาก ในห้องนี้มีม้วนหนังสือที่มีฝาครอบทองแดง ม้วนหนังสือพวกเนี้ยวางเรียงกันอย่างเป็นระเบียบสูงถึง ยี่สิบ ฟุต นักโบราณคดีที่มาด้วยก็คลั่งไคล้กับห้องนี้มาก เพราะว่ามันเหมือนกับขุมทรัพย์ขุมสมบัติสำหรับเขาเลย จริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นขุมทรัพย์สำหรับมนุษยชาติด้วยนะคะ ตรงกลางห้องสมุดเนี่ยมันมีลูกลูกหนึ่งเหมือนกลมๆเหมือนลูกบอล แล้วก็เป็นเหมือนกลุ่มดาว ลูกบอลเหล่านี้กลมๆเนี่ยมันก็จะขยับให้เหมือนแบบว่าลงมาตามขั้นบันไดที่ม้วนรอบๆมัน แต่ว่าพวก เจ พี ไม่ได้เดินลงไป เขาบอกว่าไม่ให้ลงไปตอนนี้ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรเกิดขึ้น มีเพื่อนคนหนึ่งเพื่อนทหารก็ชวนลงไป ไหนๆก็มาแล้วอะลงไปขอสำรวจดูหน่อยเถอะว่ามีอะไร แต่ว่านายทหารระดับสูงก็บอกว่า no ห้ามเข้าไป นายทหารคนนี้เหมือนกับว่ารู้ว่าในนั้นมีข้อมูลอะไรสำคัญอยู่ แต่ว่ายังไม่อนุญาตให้พวกเรารู้ แล้ว เจ พี กับพรรคพวกก็ต้องเดินทางกลับไป แล้วเดินทางกลับด้วยวิธีเดิมที่เขาเดินทางมา ทีเนี้ยพอออกมาแล้วนะคะ เจ พี เขาก็มาอธิบายว่าในที่แห่งนั้นที่เขาไปมาที่ใต้ดินของแกรนด์แคนยอนเนี่ยมันเป็นที่ที่ใหญ่มาก แล้วก็มีเป็นร้อยๆพันๆห้อง มีทั้งตัวอักษรไฮโรกลิฟิก มีแผ่นจารึกสีทอง มีมัมมี่ แล้ว เจ พี ก็บอกว่าในที่แห่งนั้นนะมันใหญ่มาก มีเป็นร้อยๆพันๆห้อง มีทั้งตัวอักษรไฮโรกลิฟิก มีแผ่นจารึกสีทอง มีมัมมี่ แล้วเจ้าหน้าที่อุทยานก็บอกว่าพวกมนุษย์ในเนี้ยที่อยู่ชั้นใต้ดินเนี่ยนะ เคยออกมาข้างนอกบ้างแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่ามีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร แต่ เจ พี คิดว่ามันน่าจะเป็นมนุษย์มดนะ เพราะเขาบอกว่าพวกเนี้ยมีตาที่ใหญ่มาก ทีนี้ เจ พี ก็คิดว่าอีกไม่นานค่ะ ไม่นานเรื่องเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ก็น่าจะถูกเปิดเผยขึ้น แต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ อาจจะเป็นเวลาเดียวกันกับที่ผู้คนมาเห็นยานบิน